สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะมาอัปเดตวิธีการยิงโฆษณาใน TikTok นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้สำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับแต่ว่ายิง ad เพื่อที่จะให้เข้าถึง ลูกค้าได้เยอะนะครับอันนี้คือเป็นสูตรที่ผมทำอยู่นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็เรามาที่วิธีการสร้างแคมเปญตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นใครที่ยิง ad ในมือถือนะครับก็ จะไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้สามารถ apply ได้ในตัวของการยิง ad ในคอมพิวเตอร์นะครับอ่ะโอเค เมื่อคุณมาที่แคมเปญนะครับ ก็มาที่การสร้างแคมเปญนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาเห็นตรงนี้นะครับ คุณมาที่เลือกจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์นะครับ จริงๆเนี่ยผมจะมีอีกเทคนิคนึงก็คือ คุณยิง ad อาจจะยิง ad 2ตัวนะครับสำหรับคนที่ มีงบประมาณนิดนึงนะครับ อาจจะยิง ad ตัวแรกเป็นตัวการเข้าถึงนะครับ โดยที่คุณจะต้องติดพิกเซลนะฮะ แล้วก็อีกตัวที่ 2 ก็คือเป็นการเรียก เขาเรียกว่าให้คนเนี่ยเข้าไปใน landing page หรือว่าก็คือตัว sale page ของเรานั่นเอง คุณต้องเข้าใจนะครับว่าคนที่จะเข้ามาหาเราหรือซื้อสินค้าจากเราหรือว่าติดต่อกับเราเนี่ย เขาไม่ได้เห็นโฆษณาเราเพียงแค่ครั้งเดียว อันนี้คือต้องเข้าใจก่อนนะครับ จากสถิตินะครับเขาจะต้องเห็นโฆษณาของเราไม่ต่ำกว่า 3 ครั้งนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-5 ครั้งนะครับ เขาถึงจะคลิกเข้ามาที่ landing page ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่คุณจะยิงโฆษณาไป 1 ตัวหรือ 2 ตัวเนี่ยจะช่วยเพิ่มการมองเห็นนะครับ ถามว่าอาจจะเสียงบประมาณเพิ่มขึ้นใช่ไหมใช่ครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับคุณยิง ad 1ตัวแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเห็นแค่ 1 รอบ นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเทคนิคที่คุณอาจจะยิง ad แค่ 1 ตัวนะครับ แต่ว่าคุณก็สามารถทำให้ลูกค้า เห็นโฆษณาคุณบ่อยๆ ได้นะครับ นั่นก็คือคุณมาเลือกตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับคุณก็ มาตั้งชื่อตรงนี้นะครับ ก็อาจจะตั้งชื่อนะครับ ก็เป็นการให้เข้า sale page นะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณก็เลื่อนมาดูตรงดำเนินการต่อคลิกดำเนินการต่อนะครับ พอมาถึงหน้าที่2นะครับพอมาถึงหน้าที่2เนี่ยคุณก็มาตั้งชื่อกลุ่มโฆษณานะครับ เช่นคุณอาจจะ โฟกัสไปที่กลุ่มอายุนะครับ อายุสัก 25 นะครับถึง 45 ปีนะครับ ก็คุณอาจจะระบุแค่นี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อันที่ต่อมาก็คือคุณต้องมาคลิกตรงนี้ครับ ก็หลายคนอาจจะไม่รู้วิธีติด sale page นะครับ ก็เดี๋ยวคุณไปศึกษาเพิ่มเติมนะในคลิปนี้ผมจะยังไม่ได้บอกนะ เพราะมันจะรายละเอียดจะเยอะมากเลย นะครับ หรือคุณยังไม่ต้องติด sale page ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมจะติด sale page นะครับ ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพด้วยการเช็คจำนวนของคนที่เข้ามาเยี่ยมชมเพจนะครับ หลังจากนั้นก็มาตรงนี้ครับ รูปแบบกำหนดเอง คุณคลิกพวกนี้ออกให้หมดเลยนะฮะ เหลือแค่ TikTok อันเดียวนะครับ ต่อมานะครับก็เปิดความคิดเห็นก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้นะครับ ผมจะเปิดไว้แล้วก็ผมจะปิดให้ไม่ให้ดาวน์โหลดวิดีโอนะครับ พอยสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ประเภทของการโฆษณานะครับ ตรงนี้คุณต้องมาคลิกเปิดเพิ่มประสิทธิภาพโฆษณาอัตโนมัติ นะครับ ปกติเนี่ยก่อนหน้านี้ผมจะไม่ให้เปิดตรงนี้นะ อันนี้ผมให้เปิดนะครับ คุณเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยยังไม่ต้องตั้งอะไรนะครับ ยังไม่ต้องตั้งอะไร ตำแหน่งที่ตั้งก็คือประเทศไทยนะครับ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มเป้าหมายนี่คุณก็อาจจะเลือกเป็นอันนี้เลือกเป็นไทยแล้วนะ ก็อาจจะเลือกทั้งชายทั้งหญิงก็ได้นะครับ แล้วก็ช่วงอายุก็มาเลือกที่ 25ถึง45 44 ปีนะครับ ภาษาใส่เข้าไปครับว่าเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับ ผมเลือก 2 ตัวนะครับ ผมเลือกทั้ง 2 ตัวคือภาษาอังกฤษกับภาษาไทย ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรายิง ad ไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะจำค่าให้นะฮะแล้วก็บันทึก เราก็กด apply ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กด apply เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าที่เขา random มาให้เนี่ย ผมก็จะไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็จะ ลบพวกนี้ออกนะครับ ลบออกนะครับ ลบออกนะครับ คุณก็อาจจะใช้ที่เนี่ยนะครับ บริการทางด้านการเงินนะครับ แล้วก็ตัว ของการดูแลความสวยความงามของร่างกายก็ได้นะครับสองหมวดนี้นะ อ่ะนะครับ แล้วก็ตัวประเภทวิดีโอที่กลุ่มลูกค้าของเราตอบโต้อ่ะตัวนี้มันก็จะสุ่มมาให้เลยว่าเป็น business กับ finance นะครับ คุณอาจจะเพิ่มตัวอื่นๆเข้าไปอีกก็ได้นะครับ เช่น beautiful เนี่ยครับ beautiful lifestyle นะครับ คุณก็คลิกเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ lifestyle อ่ะอาจจะประมาณนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เลือก5 15 วันหรือ 7 วันก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา เสร็จแล้วเนี่ยงบประมาณมันตั้งได้อย่างน้อยก็สัก 200 เนาะนะครับ ผมอาจจะใส่สัก 200 ก็ได้นะครับ 200 หรือ 300 ก็ได้นะครับ อันนี้คือเรามีงบประมาณจำกัด ก็เราก็ตั้งไปตามขั้นต่ำที่เขาใส่ให้นะ หลังจากนั้นนะครับกำหนดการนะครับกำหนดการเนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับ มันจะมีแสดงทั้งวันกับแสดงแบบเฉพาะเจาะจงครับ คุณมาเลือกเฉพาะเจาะจงนะครับ คือไม่ต้องไปแสดงทั้งวันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแสดงทั้งวันเนี่ยมันจะมีช่วงค่าที่ คนที่ทักเข้ามาช่วงหลัง 10 โมงไปจนถึงช่วงบ่าย3เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะว่างงานนะครับ เป็นพวกแม่บ้านคนว่างงานหรือคนที่แบบไม่ทำงานจริงจังนะครับ แต่ว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยก็คือกลุ่มที่อาจจะเป็น คนทำงานนะครับ ก็ให้เลือกช่วงประมาณสักตั้งแต่ เนี่ยครับตี 5ถึงสักช่วง คุณจะเลือกให้ครบทุกวันก็ได้นะครับ อันนี้มันแบ่งเป็นวันจันทร์อังคารพุธถึงวันอาทิตย์ใช่ไหมนะครับ ก็คือถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับ ผมจะเลือกช่วงเวลาประมาณนี้ ก็คือช่วงประมาณตี 5ถึงประมาณ9โมงนะครับ แล้วก็ช่วงประมาณบ่าย2ครึ่งถึงประมาณช่วง4ทุ่มนะครับ อันนี้คือช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ ผมจะเลือกตลอดทั้งวันเลย นะครับ วันอาทิตย์ผมจะเลือกตลอดทั้งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะเลือกตลอดทั้งวันเลยนะครับ คุณก็สามารถเอาตัวนี้ไปปรับใช้ได้นะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็ มาปรับตรงนี้ครับ กลยุทธ์เป็นการแบบเสนอราคานะครับ คุณเปลี่ยนจากต่ำสุดนะครับโดยปกติเนี่ยมันจะติ๊กตรงนี้ใช่ไหมคุณมาเปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่าจำนวนการคลิกเนี่ยปกติเวลาที่เรายิง ad ไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณบาท ถ้าเกิดแบบ safe safe นะครับมันอยู่ที่ประมาณบาท บาท 50ถึง2บาทนะครับคุณก็สามารถตั้งค่าประมูลได้ครับอยู่ที่ประมาณสัก 2 บาท2บาท50 หรือ 3 บาทก็ได้ ตอนนี้ผมจะให้คุณลองเลือกที่ 2 บาทไว้ก่อนนะครับ อ่ะ เปลี่ยนจากตรงนี้อ่ะเป็น 2 บาทนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเลือกค่าประมูลเป็น 2 บาทแล้วใช่ไหมฮะอ่ะตรงนี้คุณก็อย่างอื่นคุณก็ไม่ได้มีต้องตั้งอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะมีผู้เข้า จำนวนลูกค้าที่เข้าถึงได้ก็อยู่ประมาณสัก10 ล้านคน นะครับ คุณอาจจะมาเซตตรงค่าอุปกรณ์อีกทีก็ได้นะครับ อย่างเช่นอ่ะมาเลือกประเภทการเข้าถึงก็เป็น Wi-Fi กับเป็นแบบ 4G นะครับ ดูว่าจำนวนลดลงไหมอ่ะก็เหลือ 8 ล้านแล้วนะครับ แล้วก็ระบุช่วงนะครับ ดูว่าบางคนอาจจะบอกว่าบางคนไม่ค่อยมีไอ้นี่คุณก็มากำหนดช่วง อุปกรณ์นะครับ ราคาของอุปกรณ์ได้ ก็อาจจะที่ 50 เหรียญนะครับ ถึง 1,000 เหรียญขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะจำกัดมาให้นะครับเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ 2 ล้านกว่าเองนะครับอ่ะตอนนี้คุณได้กลุ่มเป้าหมายนะครับลองคลิกดูซิว่ามันเป็นรายละเอียดเป็นยังไงก็คือ กลุ่มลูกค้าที่อยู่ในไทยนะครับ ช่วงอายุ 25-44 ปีนะครับ หมวดภาษาของโทรศัพท์นะครับ ที่เลือกก็มีภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับ แล้วก็พฤติกรรมอื่นก็ตึ๊ดๆอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะ ก็ของคุณก็อย่าลืมไปเลือกตรงนี้ให้มันเต็มทุกช่องนะถ้าเกิดคุณยิงเป็นรายสัปดาห์นะครับ มานะครับ ก็เลือกครบแล้วนะครับ ก็กดขั้นตอนถัดไปนะครับ มาหน้านี้เนี่ยนะครับ คุณก็มาเลือกวิดีโอนะครับ ตรงนี้คุณอาจจะมาเปลี่ยนเป็นชื่อวิดีโอก็ได้นะครับ สมมุติว่า test 3ตัวนะครับ3วิดีโออ่ะ คุณก็บอกว่า test 3วิดีโอนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณสามารถอันแรกเนี่ยคุณก็มากด เลือกจากอุปกรณ์ของคุณได้เลยนะครับ ก็อันนี้ผมเคยสอนไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยว่ามันมีบางวิดีโอที่เราเคยโหลดมาแล้วนะครับ เราก็มาสามารถมาเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะผมจะมาเลือกจากตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะเลือกคือจริงๆเนี่ยเหตุผลที่เราเปิดตัวค่า การปรับ ตามความเหมาะสมเนี่ยก็คือเราจะเลือกวิดีโอได้มากกว่า 1 ตัวนั่นเองนะครับ ตอนนี้คุณก็เลือกไปเลยครับว่าคุณจะใช้วิดีโอตัวไหนบ้างอย่างเช่นผมเลือกตัวนี้นะครับ1 2 3ผมเลือก 3 ตัวนะครับอ่ะโอเควิดีโอของเราเนี่ยจะสามารถเลือกได้มากกว่า 1 ตัวนะครับ ตอนนี้ผมเลือกได้ 3 ตัวนะผมเลือก 3 ตัวมา test นะครับ แล้วก็ชื่อตรงนี้เนี่ยนะครับอ่ะสมมติว่าเราจะใส่ว่า ใส่ชื่อของเราไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ เราสามารถใส่แคปชั่นได้มากกว่า 1 ตัวเช่นกันนะครับ คุณมากดเพิ่มตรงนี้เลยครับอ่ะ อันแรกผมเขียนแคปชั่นอย่างนี้นะแคปชั่นก็คือเคยบอกไปแล้วนะครับ ว่ามันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับชื่อมันคือละ make money นะครับ อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเราจะใส่แคปชั่นเข้าไปก็คือว่าอ่ะ นะครับก็สมมุติว่าผมใส่แคปชั่น2ตัวจริงๆคุณสามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับ มาในนี้มันจะบอกว่าคุณสามารถเลือกแคปชั่นได้ตั้ง5แคปชั่นนะครับเช่นเดียวกันครับวิดีโอเนี่ยคุณสามารถเลือกได้สูงสุดถึง10วิดีโอนะครับนะโอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ตัวปุ่มกระตุ้นเนี่ยคุณก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันครับผมสามารถเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ผมจะเพิ่มตัวอันแรกที่ระบบมันอัตโนมัติมันตั้งมาให้ก็คือเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็อีกตัวนึงผมจะให้สมัครเลยสมมุติว่าผมคลิกว่าสมัครเลยใช่ไหมครับมันก็จะสามารถจะ random จับเข้าไป ให้เข้าคู่กับวิดีโอแต่ละตัวได้นะครับสมมติว่าผมเพิ่มมาสัก2ตัวแล้วกันจริงๆมันเพิ่มได้นะครับเพิ่มได้อีกนะแล้วก็ ตรงนี้นะครับคุณสามารถใส่ landing page นะครับก็คือตัว sale page ของเรานั่นแหละนะครับใส่เข้ามาได้เลยนะฮะว่าคุณจะใช้ตัวไหนสมมติว่าผมใช้ตัวนี้นะครับซึ่งทั้ง2ตัวนี้ผมก็ติด sale page ติด pixel ไว้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับวิธีการตัวนี้เนี่ยมันก็เท่ากับว่าเรายิงโฆษณา1ครั้ง วิดีโอของเราวิ่งไป3ตัวนะครับในงบวันละ200บาทที่เราตั้งไว้นะครับวิธีการนี้เนี่ยจะช่วยให้เราประหยัดงบนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่1โฆษณา กับ1วิดีโอใช่ไหมฮะอันนี้คือ1โฆษณาแล้วก็3วิดีโอเราสามารถเพิ่มสูงสุดได้ตั้ง10วิดีโอนะครับนะคุณก็ลองมาปรับใช้ดูนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูปนะครับรูปของเราก็คือเราก็ไป add รูปเข้ามานะครับจะเป็นอะไรก็ได้นะครับสมมุติว่า สมมุติว่าผมก็เอารูปตัวนี้มานะครับแล้วก็หลังจากนั้นคุณก็มากด accept ตรงนี้นะครับเพียงเท่านี้นะครับคุณก็สามารถที่จะยิง ad ได้แล้วนะครับเห็นนะครับคุณก็มากดแล้วก็ส่งได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็คุณก็กดส่งตรงนี้มันก็จะขึ้นได้เลยนะครับ การโฆษณาของเรากำลังส่งไปนะครับขั้นตอนก็จะใช้เวลาประมาณสัก 15-20 นาทีนะครับในการที่จะให้ทาง AI ของ TikTok นะครับตรวจสอบว่าเนี่ยครับตอนแรกมันก็จะขึ้นว่ายังไม่มีการนำเสนอนะครับ คุณก็มาดู part ของโฆษณานะครับก็มาดู part ของกลุ่มโฆษณาด้วยนะครับว่ากลุ่มโฆษณาก็จะเป็น1กลุ่มโฆษณาเห็นไหมก็คือตัวไอ้สีแดงตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมใช้อยู่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าก็ใช้หลักการนี้แหละนะฮะแล้วก็พอมาเป็นแคมเปญก็ จะเป็น1แคมเปญนะครับก็คือตัวแรกนี้นะครับ ก็เทคนิคนี้นะครับจะช่วยให้คุณใช้งบประมาณได้คุ้มค่าที่สุดแล้วก็ ad โฆษณาของคุณก็จะวิ่งไป ซ้ำนะครับให้กับกลุ่มลูกค้าของคุณที่มีความสนใจนะครับ แล้วก็มันก็จะ random ให้ว่าวิดีโอตัวไหน แคปชั่นแบบไหนนะครับที่ลูกค้าให้การ feedback ดีที่สุดนะครับ เนี่ยครับมันก็จะขึ้นมาให้ดูนะครับว่าบางตัวเนี่ยมันก็จะ เนี่ยนะครับบางตัวถ้าเกิดตัวไหนมันไม่ดีมันก็ปิดไปนะครับ แล้วก็อย่างตัวไหนที่ประสิทธิภาพไม่ดีนะครับ เมื่อมันจับคู่แคปชั่นกับวิดีโอหรือว่ากับ sales landing page แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ประสิทธิภาพต่ำมันก็จะปิดไปนะครับเนาะอันนี้คือเราใช้งาน AI ของ TikTok ช่วยนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับงบประมาณนะครับ กับลูกค้าที่ทักเข้ามา ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ก็เพื่อที่จะให้ยอดขายของคุณโตขึ้นโตขึ้นนะครับ